ลอตเตอรี่เหรอ ทำไมอ่ะ
โควิด
โอ้ยอย่าไปยุ่งมากเลย อืม
หายไปห้าบาทเลยอ่ะ
ห้าบาทเนี่ยหายหาย แปดสิบห้าแล้วเหรอ โอ้ แปดสิบหก อ่าเราย่อยเอาว่ามามันเป็นยังไงวันนี้
อ่า ไอ้ไอ้นั่นนะครับไอ้ราคาไอ้ ถามราคาหวยไหมหรือว่าจะเอาโควต้า
ครับ ราคาหวยครับ
วันนี้รับซื้อแปดสิบห้าครับ
อืม
เราจะไม่ให้จะให้ไปขายแปดสิบจะไปขายยังไงพี่ ใช่ไหม
อ๋อครับ
ครับเราซื้อแปดห้าเนี่ยเราต้องขายเก้าสิบ
อืม
ใช่ไหมครับหรือร้อย
แล้วไอ้ที่เขากลไกเขาการมีการเปลี่ยนแปลงที่จะให้ราคามันลดลงไม่มีผลเลยนะครับ
ไม่มีครับ มีแต่ทฤษฎีภาคปฏิบัติไม่มีพี่
อืม อืมแล้ววันนี้เราจะทำยังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ อยากให้หวยลงง่ายนิดเดียว
เจ้า ครับ
ไปคุมที่ต้นทาง
อือฮึ
นะครับไปคุมที่สนามบินน้ำกับวังสะพุง
ครับ
แค่นี้ครับจบครับพี่ขอบคุณครับ
อืม ครับผม